หน่วยงานภาคเอกชนร่วมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและอุปกรณ์การแพทย์เพื่อส่งมอบต่อไปยังสาธารณสุขจังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2563 ที่ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ศาลากลางจังหวัดเชียงราย นายประจน ปรัชกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงราย ผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดเชียงราย รับมอบผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแอลกอฮอล์อุปกรณ์การแพทย์สำหรับการใช้งานป้องกันโควิด -19 จากนายไตรวิทย์ชัยนาพงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยรับเบอร์แลนด์แอนด์แพลนเตชั่นจำกัดสำนักงานเชียงรายและนายธนวัฒน์ธนิพัฒน์อภิสุขผู้จัดการโรงงานบริษัทไทยรับเบอร์ลาเท็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนผู้แทนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนโดยได้มอบแอลกอฮอล์จำนวน 2,500 ลิตรและถุงมือ Disposable จำนวน 30,000 ชิ้นเพื่อส่งต่อให้แก่ผู้ปฏิบัติงานในสถานพยาบาลจังหวัดเชียงรายโดยเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายจะเป็นผู้มอบอุปกรณ์ดังกล่าวให้กับหน่วยงานต่างๆในการนี้นางดวงจิตปรัชกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเชียงรายและนายณรงค์ลือชานักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเป็นผู้รับมอบด้วย